ทำเอาชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับเนี่ยงงกันมากเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยแพทณปภากับพีชานนท์เนี่ยสรุปแล้วมันคือยังไงเลิกหรือไม่เลิกกันแน่ใช่ไหมฮะ
เออ
คือเรื่องมันเกิดจากวันก่อนเนี่ยคุณแพทคุณพีเขามาไลฟ์ขายของแล้วมันยังไงคุณบ๊อบ
คือเขามาไลฟ์ขายของก็ไลฟ์กันปกติเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ดันมีเรื่องกันเพราะอยู่ๆแพทก็บอกว่าพี
เออ อืม อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยพีอย่ามาเช็คโทรศัพท์
อ่า
ปล่อยจอยกันได้ไหมพี่บอกถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า อันนี้พีบอก
พี่บอก
อืม
ถ้าวันหนึ่งแม่ไปทางนั้นจริงๆอ่ะเขาไม่อยากอยู่ด้วยก่อนเขาก็มาเสียใจนี่เลยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
คือแบบว่าเขาเนี่ย ถ้าไม่หยุดไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเสียใจทีหลัง
เขาจะเสียใจทีหลัง
ประมาณนี้ก็เลยต้องมีการเช็คโทรศัพท์แพทเลยตอบกลับไปบอกว่าถ้างั้นเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยไม่ใช่คู่กันไงนะฮะเธอเชื่อฉันเถอะถ้าคนจะไปมันก็ไป
นี่อันนี้เลยเออ
แพทบอกแบบนี้ นะฮะคราวนี้พอคุณแพทพูดอย่างนี้ปุ๊บทัวร์ไปลงคุณแพทฮะหนักเลย
โอ้โห
อย่างเช่นแบบว่านี่
นี่
สงสัยจังผู้ชายทนได้ยังไง มีสมบูรณ์ทุกอย่าง
ดูไม่แคร์อีกฝ่ายเลยนะ
นี่
ก็คือเรื่องไหนเรื่องการเช็คโทรศัพท์เนี่ยเราแพทก็พูดเออ
แพทพูดไม่ถูกแล้วไม่แคร์พีแล้วเหรอคิดจะกลับไปหาคนเก่าเหรอประมาณนี้
ดูไม่รักพูดแบบไม่แคร์
พูดแบบไม่แคร์ นี่ นะฮะเลิกกันได้ค่ะ คุณพีสมบูรณ์มากโอ
อืม้
นี่นะฮะ
เลิกแล้วหาใหม่เถอะถอยตอนนี้ยังทันหาคนที่แคร์ความรู้สึก เอาจริงๆคนคุยกันหลังไมค์น่าจะโอเคกว่าเพราะอีกฝ่ายอาจจะเสียใจ
สงสารผู้ชาย
นี
นี่คือความเห็นนะฮะบางคนก็แบบว่าคือประมาณว่าเหมือนคุณแพทน่ะไม่ให้เกียรติเลยไปพูดแบบนั้น
่ คือจะมาชกเราแบบมันเหมือนมีการสะบัดมีการอย่างเงี้ยประมาณคือโดยปกติเขาก็จะเหมือนเล่นหยอกเอยกันโดยปกติอยู่แล้วแต่การเหมือนพูดครั้งเนี้ยเหมือน
อืม
ไม่ใช่การหยอกเอิญ
อืม
เหมือนการแบบพูดจริงๆเลยอ่ะอย่าทำอย่างนี้อย่างเงี้ย
เออ อย่าทำอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดเราไม่ใช่อ่ะมันไม่คู่กันยังไงมันก็ไม่ใช่เชื่อฉันเถอะ
ดู เออ
อะไรประมาณแบบนี้นะฮะ
นี่แหละก็เลยเป็นเรื่อง
คราวนี้ คุณแพทเลยบอกกับเพื่อนสนิทนะฮะบอกว่าเนี่ย คุณพีเนี่ยจะเช็คทำไมนะฮะแพทไม่ได้คุยกับใครคนที่ทักอินสตาแกรมมาเนี่ยนะฮะก็เป็นคนรู้จักเก่าซึ่งรู้จักกันมานานแล้วด้วยเขาทักมาพูดคุยนะฮะหรือว่าดีลงานติดต่องานเนี่ยคนที่ทักมาเนี่ยก็รู้อยู่ว่าแพทเนี่ย
อืม อ่า
มีแฟนแล้ว
อ่า
นะฮะไม่เห็นมีอะไรให้สงสัยจะต้องมานั่งเช็คโทรศัพท์กันทำไมอันนี้คือคุณแพทเนี่ยเขาคุยกับเพื่อนของเขา
ใช่อันนี้เป็นข้อความที่เหมือนคุยกันเออซึ่งเรื่องนี้มันเป็นวันก่อน
อืม ครับ อืม
ก็หลายวันแล้วนะ
อันนี้เราเท้าความนะ
เท้าความนะต้องเข้าใจก่อน
คราวนี้เมื่อวานนี้นะครับตอนประมาณช่วง 11 โมงเราก็ได้นำเสนอไป
อ่า
นะฮะว่าคุณแพทเนี่ยเขาไปออกรายการรายการหนึ่ง
อ่า
คุณแพทเนี่ยเขาสรุปให้เลยเขาบอกว่าเขาเนี่ยโสดใช่ไหมเขาบอกว่าไงคุณบ๊อบ
ใช่เขาบอกว่าโสดคือแพทก็เหมือนมานั่งเข้ารายการก็แบบเหมือนเขาก็ถามว่าแพทเป็นอะไรนั่นโน่นนี่เออก็เรื่องข่าวแพทก็บอก
อืม
แต่แพทเล่ายาวมากนะสรุปให้คือแพทบอกว่าโสดเลยไม่ต้องอ่านเลย
อืม
ไม่ให้ไปตามกันต่ออันเก่า
อันนั้นน่ะเก่าแล้ว
เล่าเก่าไม่ต้องไปพูดถึงไอ้เรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรไม่ต้องไปพูดละ มาอันเนี้ยอันใหม่จะเล่าให้ฟัง
ล่าสุดบอกว่า
เรื่อง
โสด
โสดเรื่องดราม่าที่เกิดไม่ได้เกิดจากแพท
อืม
เกิดจากคอมเมนต์ที่เราอ่านเมื่อกี้
อืม
เกิดจากคอมเมนต์ประมาณนั้นนะเกิดจากคอมเมนต์ที่ไม่น่ารัก
อืม อืม
ให้ข่าวใหม่ไปเลยอันนั้นน่ะเก่าแล้วโสดไปเลยที่นี่อ่ะคือที่แรกบอกงี้เลย
อืม อันนี้คือเมื่อวานตอนประมาณ
ใช่
11 โมง
ใช่
นะฮะส่วนคนที่มาคอมเมนต์ด่าแบบหนักมากเนี่ยคุณแพทเขาบอกว่าเบาได้เบานะเพราะว่าไปคุยหน้าศาลเนี่ยสุดท้ายก็ต้องขอโทษแพทซึ่งแพทไม่เอาขอโทษ
เออ
นะ
เอางี้ดีกว่าข้อความที่เราให้อ่านคุณผู้ชมอ่านแต่กี้ที่เราอ่านให้ฟังแต่กี้
อืม
ถือว่าเป็นคอมเมนต์เบามากจริงๆมันมีคอมเมนต์ที่แรงมากๆเหมือนแบบไล่ให้ไป
อืม อืม
ทำอย่างว่าให้อย่างนี้เลยจริงๆมันมีคอมเมนต์แบบนั้นเลยที่แพทบอกว่าสุดท้ายไปขอโทษที่ศาลอ่ะไอคอมเมนต์ที่เราอ่านอ่ะมันเหมือนคอมเมนต์แซะเบาๆยังไม่ได้แรงมากแค่ไม่ให้เกียรติ
อืม อืม ครับ อันที่เราเอามาเหมือนเป็นการแสดงความคิดเห็น
ใช่แต่จริงๆมันมีคอมเมนต์อันนั้นอ่ะอันที่เราบอกที่แพทบอกจะฟ้องอ่ะคือคอมเมนต์แรงๆอ่ะให้ไปเป็น
ครับ
คนอย่างว่าให้ไปอย่างนี้เลย
นะฮะอันนี้คือ 11 โมง
จ้ะ
คุณแพทพูดในรายการ
ครับ
11 โมง คราวนี้มา5 โมงเย็น
ก่อน5โมงเลย
คุณนับได้กี่ชั่วโมง
10 โมงเที่ยง
11 เที่ยงบ่ายบ่าย 2บ่าย 3 4 โมง5 โมง
5 โมง
6 ชั่วโมงครับ
<laughs> ซึ่งประมาณ4ชั่วโมงเรายังเปิดวาร์ปอยู่เลยนะ
คือพอประกาศโสดปุ๊บ คุณบ๊อบก็ทำเลยครับ
หา
ลงข่าวบันเทิงช่อง8เฮ้ยพีชานนท์โสดแล้วนี่
พีชานนท์ เป็นคนที่ไหนเป็นเด็กนักเรียนนอกอายุ23พูดภาษาได้3ภาษาอย่างงี้
เปิดวาร์ปเลย
เลย เนี่ยแล้ว
โสดแล้วใครจะไปส่องพีชานนท์เปิดวาร์ปเพราะแพท ณปภาบอก โสดแล้ว
โสด
เปิดวาร์ปไปเลยโพสต์ไปเลยข่าวบันเทิงช่อง8ปึ้ง
<laughs>
5 โมงเย็นครับทุกคน
ยังไง
นะฮะ5 โมงเย็นปุ๊บแพทไลฟ์สดขายของครับ
นี่คลิปนี้เลย
นะฮะ นี่แล้วมันเกิดภาพนี้ขึ้นคนโสดเลิกกันแล้ว มากอดเอาคางเกิดหอมไหล
คืนดีกันเถอะแฟนคลับก็พิมพ์เข้าไปเดี๋ยวคีบเลิกอย่าเลิกกันนะ
หอมไหล จับผม
เอ๊ะเลิกเหรออย่างเงี้ย
อุ้ย มันมีหอมแก้มด้วยนะ
ใช่
หมาหอนเลยนะฮะ คือหอนแทนเราใช่ไหม
ใช่ เออ
นะฮะ คราวนี้ปุ๊บคุณพีเขามาง้อถึงหน้าไลฟ์นี้นะครับซึ่งคุณแพทเนี่ยเขาเล่าว่าเนี่ยนะตอนเช้าเนี่ยคุยกันว่าขอลดสถานะขอเลิกเนี่ย
เออ
มันเป็นเรื่องจริงนะ
ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยนอกใจทำไมทัวร์หรือคนอื่นเนี่ยหาว่าแพทเนี่ยนอกใจพี
แล้วก็บอกว่าเรื่องเลิกกันไม่ใช่คอนเทนต์แต่เราตีกันจริงๆเก็บของจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์เลิกกันเพื่อขายของเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเช้า
นั่น คือหมายถึงว่าคุณพีเนี่ยพิมพ์พูดคุยกับคุณแพทเนี่ยตอน 11 โมง
จริง
พอ 11 โมงพอคุณแพทไปเข้ารายการเขาก็เลยพูดไปแบบนั้นในรายการ
เออ
นะแล้วคุณแพทบอกว่าชีวิตเราเนี่ยเรียวมากไม่มีการสร้างคอนเทนต์เพื่อจะไปต่อยอดโสดจริง6 ชั่วโมง ซึ่งพีก็มาขอโอกาส
เออ
นะฮะแล้วคุณพีเนี่ยนะฮะเขาก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยผิดนะครับแล้วก็ดันไปสอนเรสนะฮะบอกว่าประมาณว่าอย่าให้แม่นอกใจพ่อนะไปสอนเรสซิ่ง
เออ เออ
นะพ่อรักแม่มากนะอะไรประมาณนี้นะครับและพีบอกว่าที่พูดแบบนั้นเนี่ยเพราะว่า หวงและก็กังวล
ใช่คือแพทก็พูดในไลฟ์แหละอันนี้เราจับใจความได้นะก็คือมันมีสองสามเรื่องเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการไม่ไว้ใจการไปเช็คโทรศัพท์เนี่ยคือพีอะเช็คโทรศัพท์รวมเช็คโทรศัพท์มากไป
อืม อืม อืม
ว่ากลัวแพทอะไปคุยกับคนอื่นกับเรื่องที่สอง
อืม
เรื่องเนี้ยมันไปเกี่ยวกับอีกคนนึงก็คือเลสซิ่งก็คือไปพูดกับเลสซิ่งว่าทำไมคือไปพูดกับเลสซิ่งอย่างนั้นทำไมว่า
ครับ อืม
ระวังแม่นอกใจพ่อนะซึ่งเรื่องนี้อะถ้าพูดถึงความเป็นแพทอะ
อืม
เราเข้าใจแพทได้นะ
ครับ
ไปพูดกับลูกอย่างนั้นทำไมเด็กๆไม่เกี่ยวเออ
เออ
ถูกไหม
ครับผมนะฮะงานนี้ก็เลยทำเอาคุณแพทเนี่ยบอกว่าแพทเนี่ยไม่เคยเช็คโทรศัพท์พีเลยเพราะว่าให้เกียรติมาตลอดเลยพอตกเย็นเปิดประตูเข้ามาบ้านปุ๊บพีเนี่ยกลับมาง้อเลย
เออ อ่า
นะฮะ ซึ่งพีบอกว่า ถ้าคนจะไปเนี่ย มันก็ไป
เออ
มันเป็นแค่การสอนนะฮะไม่อยากให้แบบมานั่งนอยกันจะมาเช็คเพื่อให้ไม่สบายใจกันไปทำไม
อืม
นะฮะและคุณพีนี่ก็หวงหนักมาก
อืมคืองี้
ใช่ไหมฮะ ถึงขั้นไปเช็คอะไรนะคุณบ๊อบ
นี่แหละไอ้เรื่องไอ้เดี๋ยวจะเล่าไอ้เรื่องนี้ให้ฟัง
ไอจีอ่ะ
IG อ่ะก็ค
เออื
อแพทอ่ะเขาก็คุยงานเขาก็ดีลงานกันคุยดีมี DM มีนั่นโน่นนี่ก็คุยว่าบางที
อืม
DM แพทก็บอกว่าอย่างของพี่อ่ะ
อืม
มันมีคน DM มาบางทีแพทก็มองเห็นแต่แพทก็มองข้ามเขาจะมองเห็นแต่เรามองข้ามเห็นไหมคนละเรื่องนะ
อืม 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 อืม
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรก็ถือว่าเราเชื่อใจกัน
ครับ อืม
ทีเนี้ยพีอ่ะ ด้วยความเป็นพีพีเห็นว่าแพทอ่ะมีตาม follow ตอนแรกกับแพทตาม follow ใครบ้าง 400กว่าคนอ่ะ
เออ 420คน
มัน400กว่าคนทีนี้มันขึ้นมาประมาณ10คนอ่ะ10
อ่า
7 8 คน10คนวันเนี้ย
คือ ตอนแรกอะคุณแพทอะไป follow คนอื่นอะ420คนแล้วพอไปดูอีกทีนึงเนี่ยคุณแพทเนี่ยไป
เออ อ่า
follow เพิ่มเป็น430กว่าคน
ทีนี้เป็นอีก10คนเนี่ยพีอ่ะก็ไปเช็คเลยคือเล่น
เขาแคปยอดเลยอะ
ใช่ไม่เราก็ตามด้วยไปตามดูว่าคนนี้เป็นใครทำอะไรอย่างเงี้ยคือพีไปเช็คขนาดนี้ไงมันก็เลยเหมือนก้าวเข้าไปหน่อยนึงในความรู้สึกแพทเออ
เออ ครับ เออเขาแพทเลยรู้สึกว่ามันเกินไป
มันเกินไปเออ
นะครับแล้วก็การง้อของพีในครั้งนี้นะครับคือบุกมาถึงบ้านแล้วก็มีการนี่นะอันนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก ไปบนบานศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของแพท ณปภา ขอให้ได้อยู่ดูแลแพทกับลูกต่อ นะฮะหลังสมหวังเจ้าตัวก็ได้ไปซื้อของมาแก้บนโอ้โหคุณพีเอาจริงนะเนี่ย
จริง ไม่แพทก็พูดตอนในไลฟ์อ่ะเอออันนี้เราถือว่าน่ารักนะ
เออ อืม
คือไอ้ <laughs> ระหว่างที่คุยกันอยู่นี่ ขอผมนายพีชานนท์นั่นโน่นนี่
เออเขาน่ารักเนาะ
ผมขออยู่กับคุณณปภานั่นนี่และน้องเนี่ยขอดูแลไปตลอดและผมขอบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผมได้อยู่บ้านหลังนี้ต่อไป
เออ เขาดูเป็นคนที่แบบเขาดูรักคุณแพทมากแล้วเขาดูเป็นคนแสดงออกเลยนะ
เออ น่ารักอ่ะเออ เออ
ใช่ไหม
เออ
แล้วเนี่ยมีมายกมือนะฮะ
ไม่ฉันถือว่าเป็นมิติใหม่ของการง้อ เอาไปใช้ได้นะ
ก็โอเคก็น่ารักดีนะ
เออน่ารักอ่ะเออ
นะฮะ สุดท้ายคุณแพทก็เลยใจอ่อนให้โอกาสแล้วก็อย่างที่เห็นไปมีกอดมีกันกลางไลฟ์มีหอมไหล่อะไรแบบนี้
เออ เออ
นะครับพร้อมกับบอกว่าเนี่ยเป็นการให้โอกาสคุณพีเนี่ยได้เริ่มจีบตัวเองใหม่นะฮะปิดตำนานโสด6ชั่วโมงไปเลย
เออ ใช่อันนี้พีพูดด้วยนะพีพูดในไลฟ์ปิดตำนาน 6 ชั่วโมง
ปิดตำนานโสด6 ชั่วโมงไปคราวนี้ครับด้วยความที่คุณแม่เปีย ป้าข้างบ้านของเราเนี่ยเขารู้จักสนิทสนมกับแพทณปภาอยู่แล้ว
อ่า รู้สึกสนิทสนมกัน
เพราะว่าแพทณปภาเคยเป็นพิธีกรของช่องเรา
ของพวกเราเนี่ยแหละเผ็ดมันตอนนั้น
เคยร่วมงานด้วยกันนะคุณเปียเขาก็ จะสนิทกับคุณแพท
จ้ะ
คราวนี้แม่เปียของเราเนี่ยเขาได้คุยกับแพทณปภาอันนี้ exclusive นะ
น่าอันนี้ exclusive นะ
อันนี้ exclusive นะอันนี้บอกนะอันนี้ exclusive นะฮะคุณเปียของเราไปคุยกับคุณแพท คุณแพทบอกว่างงมากครับเรื่องนี้
อืม
นะครับไม่คิดว่าพีเนี่ยจะตามมาง้อถึงบ้านแต่ก็ขำที่พีเนี่ยยอมไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ง้อตัวเองเนี่ยได้สำเร็จ
เราแก้บนด้วยนะเราแก้บนด้วยนะ
นะฮะ แก้บนด้วยซึ่งคุณเปียของเราไปสอนแพทณปภาตัวเองยังไม่รอด เปียหน่อยป้าข้างบ้านตัวเองยังไม่รอดไปสอนแพทณปภา
เออ
อันนี้คือคำที่คุณเปียบอกเรามานะ
ว่า
คุณเปียได้สอนแพทณปภาไปว่า อยู่คนเดียวได้มันก็ดี
เออ
แต่การมีคนที่เขารักเราอยู่ด้วยมันดีกว่าอยู่แล้วอุ้ย
เอ้ย
ไม่น่าเชื่อ
แล้วแพทก็ตอบกลับมาว่า
แพทตอบว่า
มันดีจริงๆแม่ไม่มีใครยอมแพทขนาดนี้อันนี้ไม่เถียงเลยจ้า
นี่
เออ
อันนี้เป็นข้อมูล Exclusive แสดงว่าสิ่งที่คุณแพทพูดว่ามันดีจริงๆไม่มีใครยอมแพ้ขนาดนี้อันนี้ไม่เถียงแสดงว่าคุณพีนี่เขาน่ารักมากทำให้ คุณแพทเขารู้สึกอย่างนี้นะ
น่าไม่แพทก็พูดว่าพีเป็นคนน่ารัก คือตอนนี้คือเขาทะเลาะกันอ่ะเออเขาเรียกงอนงอนดีกว่าเมื่อเขาทะเลาะงอนกันเนี่ยเหมือนความไม่เข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าทั้งพื้นฐานของทั้งคู่อ่ะยังมีความรักและปรารถนาดีต่อกันอยู่
ใช
นึกออกไหม่เขาถึงได้ง้อกัน
มัน
มันถึงได้เร็วไง
มันเป็นแค่การแบบเธอทำไมเธอทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยมันเกินไปนะ
ทำงี้เออ เคลียร์กันก็จบ
แต่จริงๆแล้วเขารักกัน
แล้วแพทก็พูดอีกนะว่าตั้งอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเรา2-3 ปีเนี่ยแพทเคยพูดกับพีตลอดว่าเราจะไม่พูดคำว่าเลิกเออจริงๆเขาพูดเลิกมายังนะเขาไม่ได้พูดคำว่าเลิกเลยนะเขาพูดบอกว่าแค่ลดสถานะแล้วเหมือนว่าให้แบบออกแยกกันก่อนแยกกันก่อนเธอกลับบ้านเธอเธอกลับไปแยกกันก่อน
อืม อ่า อืม ครับผม
แล้วค่อยมาคุยเออนั่นก็จริง
แม่นะฮะแต่ผมชอบที่คุณเปียไปสอนแพทณปภามาก
เออ ว่า
อยู่คนเดียวได้มันก็ดี
เออ
แต่การมีคนที่เขารักเราอยู่ด้วยมันดีกว่าอยู่แล้วโอ้โห
บอกใคร
เปียต้องบอกตัวเองก่อนเปีย นะ ยังเห็นเว่นเวอร์ในเฟซบุ๊ก เปียต้องบอกตัวเองก่อน
เออ